เด็กๆคะ ใครเล่นแป้ง
Nope.
ดูนะคะ เด็กๆเล่นแป้ง เด็กๆคะ ใครเล่นแป้ง ฮะ อะไรนะคะ
Okay.
ใครเล่นแป้ง ไหนคนไหนเล่น ไหนอันดา ไหน คนนี้เหรอเล่นแป้ง
Wow.
อ่ะแล้วหนูได้เล่นไหม หนูได้เล่นไหม ไม่ได้เล่นเหรอ หนูได้เล่นไหม ไม่ได้เล่นเหรอ